กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Thai ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu TFR เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นยางที่จะใส่กับ Isuzu TFR Bridgestone นะคะ รุ่น Duravis R611 ไซส์ 215/70 R15 ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกละเอียดช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ทางร้านก็มีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนฟรีตลอดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Isuzu TFR ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็ได้แนะนำเป็นยาง Bridgestone รุ่น Duravis R611 นะคะไซส์ 215/70 R15 นะคะ ทางร้านนะคะก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสามารถมาใช้บริการหลังการขายได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu TFR มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ